สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Petty Pet Family นะคะ วันนี้เราอยู่กับนกลูกป้อนค่ะ นกลูกป้อน Forpus นะคะ นี่ค่ะ น้องเป็นนก Forpus สีกรีนนะคะ ซึ่งเป็นสีพื้นนะคะ สีพื้นนะ นี่เห็นไหมคะ กำลังซนนะวัยนี้ เดี๋ยวนะคะ ขอโทษนะ น้องกำลังซนเลยนะคะ ช่วงนี้เนี่ย ก็ขนก็ยังแบบหลอมแหลมหลอมแหลมนะคะ ขนคุมก็จริงแต่ยังหลอมแหลมอยู่นะ ก็ใครที่ ยังไม่รู้ว่าดูเพศฟอร์พัสยังไงนะคะ สำหรับสีกรีนเนี่ยดูง่ายมากๆเลยนะคะ ก็คือถ้าเป็นตัวเมีย นี่ตัวนี้คือตัวเมียนะคะ ตัวเมียตาเขาจะไม่ได้กรีดนะคะ ก็เรียกว่าตาไม่มีสีฟ้าเนาะ ก็หันแต่หลังนะคะลูก ให้พี่ๆเขาดูหน้าบ้างสิ หันแต่ตูดให้เขาดู หันแต่ตูดให้เขาดูเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมคะ นี่นะ เห็นไหม ตาหวานๆอย่างนี้นะคะ เป็นตัวเมียนะ ก็คือเขาจะเป็นเขียวแบบเขียวทั้งตัวเลยนะคะ จะไม่มีสีน้ำเงินแซมหรืออะไรเลยเหมือนตัวผู้นะคะ ถ้าเป็นตัวผู้เขาจะมีแบบเหลือบๆแซมอยู่ตรงปีกนี่นะ เนี่ยตรงนี้ไม่มีเลยนะ เขียวตลอดทั้งตัวเลยเนี่ย ตัวเมียแน่นอนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวนี้ราคาฟอร์พัสเนี่ยจับต้องได้นะ ก็ลองหามาดูนะคะ น้องน่ารักนะคะ นิสัยก็น่า นิสัยของฟอร์พัสก็จะแบบว่าไบโพล่านิดๆนะคะ ก็จะแบบประมาณว่าเดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้ายนะ ก็ใครชอบนกไบโพล่าก็รับไปเลยค่ะ ฟอร์พัส 1 ตัว <laughs> เพราะว่าเขาก็แบบว่าเป็นนกเห็นแก่กินด้วยนะ บางทีแบบว่าดีๆอยู่อะ ก็คือป้อนกินป้อนกินเสร็จ อิ่มแล้ว ฉันงับดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ใช่ แล้วก็เราบริการเขาไม่ดีเขาก็จะงับนะ ซึ่งเพราะว่าเขาเนี่ย เขาพูดไม่ได้นะ เขาก็เลยแบบงับเอาอะ เฮ้ย ทำไม่ถูกใจว่ะ เนี่ย ต้องจนกว่าจะถูกใจ เห็นไหม ก็จะงับ ไม่รู้อะไรนะคะ ต้องเดาใจกันไปนะ ต้องเลี้ยงกันไปนานๆ รู้นิสัยใจคอกันนะคะ ก็จะเข้าใจกันนะ ตัวนี้เนี่ยก็จะตัวเล็กนิดนึงนะคะ เพราะว่าแม่เขาเนี่ย อ้อนหน่อยลูก อ้อนๆหน่อยลูก แม่เขาจิกพี่เขานะคะ เราก็เลยไม่ไว้ใจก็เอาเขาออกมาด้วยเลยก็แล้วกัน ก็มาป้อนนะ เขาก็จะโตแบบช้านิดนึง เพราะว่าแม่เขาก็จะป้อนแต่ตัวพี่ไงคะ เนี่ย ก็เกาเกาหัวไปเกาไปเกามาเกามาเกาไปเกาไปเกามาเกาตึ๊ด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  มันดีค่ะ เจ้าของเนี่ยมันมากเลย เวลาเห็นขนไอ้เนี่ย ขนเขาเรียกว่าอะไร ขนหนามอะ พอเกาแล้วเสร็จแล้วมันหลุดนะมันก็แบบขนน้องสวย แต่น้องเคืองมากเลยบางทีแบบ จึ๊กจักจัก เจ็บบ้างหรือเปล่าไม่รู้ แต่เรามันมากเลยนะ เวลาแบบเกาๆอะ เกาๆให้ไอ้ตรงขาวๆเขาออกอะค่ะ พูดมากนะก็เกาไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยเลี้ยงนกเพลินๆนะ ลองไปหาซื้อดูนะคะ น่าจะตลาดช่วงนี้นะคะสมมติว่าถ้าเกิดไปพวกจตุจักรหรือไปอะไร สนามหลวง2หรือ ที่ร้านขายนกนะคะ ก็ น้องเขียวเนี่ยนะ น่าจะอยู่ที่500นะคะ ประมาณนั้นนะตัวละ500นะ ถ้าซื้อตามฟาร์มอาจจะแพงขึ้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าก็นะตามการรับประกันนะคะ เนี่ยก็ยังแทะอยู่เลย เพราะว่าเขาก็จะรับประกันว่า นกเขาแข็งแรงนะ มาจากฟาร์มเนี้ยก็จะเพิ่มราคาขึ้นไปนิดนึงนะจ๊ะ แต่ราคาก็ไม่แพงจับต้องได้นะสำหรับสีเขียวนะคะ สีพื้นๆ แต่ก็นิสัยเหมือนกันแหละ นกสีเขียวสีสูงสีต่ำ หน้าเขาก็น่ารักเนี่ย หมันเคี้ยวมันจึ๊บมันจึ๊บมันจึ๊บมันเคี้ยวจังเลยจึ๊บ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  คนเลี้ยงมันเคี้ยวอ่ะ พูดมากแล้ว ไปดีกว่าค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาโชว์น้องว่าน้องโตขึ้นเท่าไหร่นะ เดี๋ยวตัวนี้เราจะมาฝึกกันให้เชื่องนะคะ ยังไม่มีชื่อนะ เดี๋ยวขอไปนอนไก่หน้าผากคิดก่อนว่าชื่อน้องจะชื่ออะไรดีนะ ชื่ออะไรเรียนเรา อ่ะ ใครอยากตั้งชื่อน้องก็เมนไว้ด้วยนะ เผื่อว่าจะถูกอกถูกใจกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย หันหน้าหน่อยชีนิดนิด ยิ้มหน่อย